พี่ค่ะ ข้าหัวเชือก
ลอลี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 
อาจารย์เลยค่ะ
สวัสดี ชาว BBM เราพีคนะ
โซเชียล
เราพีคนะ
โซเชียลแคม
นี่เพื่อนเราเอง เขาอายเขาแบบไม่อยากเกิด เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่าใครถ้าใครสบายดีถ้าใครสบายดีก็กดไลค์กันเยอะๆนะ
ถ้าใครสบายดีก็โน่บ้างเลยของทุกคน
เราอายมากเลยที่เราทำอย่างนี้ ดูเพื่อนเราก็คนนี้ก็เขาไม่อยากเกิดเห็นไหมนะ คนนี้ก็ชื่อโดฉายาหำใหญ่ที่สุดในห้องเลยหำตูนเนาะหำตูนเนาะ หำตูน นี่ไง นี่ก็พวกเพื่อนเราหน้าเราทั้งนั้น มีเราคนเดียวที่สวยที่เกิดที่สุด เป็นไง คนนี้ก็ เอเรียนฉายา คนนี้ก็น้องก๊อฟ ที่เกียจเรียนแล้วอยากเอาผัวละ อ้างเพื่อนอ่ะ นี่ต่อมา ก็คนนี้ ปิ่ม มีแฟนอยู่ระดับมหาลัยแล้วชอบของใหญ่ นี่คนนี้ก็อายอาจารย์บอกว่าเรียนหนังสือนะชอบเหม่อแต่ว่าคุณจะบอกว่าที่เหม่อนะก็แบบว่าเป็นการพักสายตา เราไม่เข้าใจเลยว่ามันพักยังไงเขาเรียกว่าอีมือ ฮะทีนี้ก็พวกเพื่อนเราพวกแบบว่า พวกชอบลมหนาวสวัสดีทักทายหน่อย BBM สวัสดีสวัสดีสวัสดีกันนะสวัสดีสวัสดี
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
คนนี้ก็ชื่อนุ่นผู้สาวสาวน้อยของห้องสวัสดีหน่อยสวัสดีฮัลโหล
สองคนนี้ล่ะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
คนนี้ก็ ปูเนี่ยอาจารย์บอกว่าให้ซื้อไข่ขายข้าวเจ้าให้อาจารย์สวัสดีบ๊ายบาย นี่ก็โบนัสหัวหน้าของห้อง
เมยค่ะ ทำไมในกล้องดูดีกว่าตัว
เพื่อน บอกว่าเพื่อนเขาบอกว่าเรียกเมยกัน นะ
ทำไมคะ
คนนี้ก็คือก้าง
คนนี้ ก้าง
นี่เด็กไม่เต็ม
ชื่อจริงชื่อ
ชื่อพัชรินคุณสอน
เป็นออทิสติกใช่ไหมคนนี้ <laughs> ก็อีสานเนาะดูใส่กางเกง
นะ ดูคนนี้ดิ คนนี้โอ้ย พอ นะตะ คนนี้ไงโดเนี่ย เป็นไงคนนี้ก็คุยโทรศัพท์คนนี้ล่ะแฟนติดทหารเลยได้ ไม่มีเวลาว่างมาเอิงเลย
โอ้โห
เนาะคนนี้ชื่อจิน
แล้วแกล่ะแล้วแกล่ะ
คนนี้อ๋อเราน่ะยังจริงอยู่ เราเป็นผู้หญิงใสๆนี่ชมพู่โมนาลิซา
ชมพูอารยาเอฮาเกต
ชมพู่เจ้าแม่ผมฟู
สเลดเป็ด
ไอ้น้องเหมย
น้องเหมย
อายเห็นไหมขออาย
คนนี้ล่ะ
แต่เวลาอยู่บ้านนี่โชว์ถึงชาวค่ะ
อันนี้อะไรนะตัวอะไรนะ
โอ้โหดอก หันไปทางนั้นบ้างตัวอะไรนะ
นี่ดูคนนี้นี่ คนนี้
นี่ตัวอะไร
ชื่อน้องก๊อฟ
ค่ะ
ตอนนี้ในฉายาชื่อแหวนนะคะ
ชื่อแหวนเล่นก็เงืองะนะคะสะเงอะ
ด้วย
ไม่อย่างดู
ตามมา
ไป
นี่คนนี้ดีกว่าที่เหยินค่ะกฎชกร
ถ่าย มาขึ้นมากับเรา ขึ้นมากับเรา
เกือบความ
สวัสดีช่วยแคมหน่อยสวัสดีสวัสดีสวัสดีคนนี้ชื่ออิง คนนี้ชื่ออิงแนะนำ
อีกรวยคุย
คนนี้ชื่อเกิด บุโก้ไงฉายา
บุโก้
พอมี FC ด้วยนะเต็มเลยเขากดแล้วเป็นแสน
อะไรไปคลิป
คนนี้ล่ะ
อย่างเดียวเลยโอ้
ไปทิพย์
ยมัน
คนนี้ล่ะ คนนี้
คนนี้ชื่อสุภาสนี่
นักฟุตบอลแห่งชาติไอ้นี่
เด็กของห้องเลย
ผมชอบฟุตบอลก็
คนนี้ล่ะ
คนนี้ตา
คนนี้ล่ะ
เด็กใช้กำลังแรงสูง
คนนี้ล่ะโดเอซอยตัน
นี่โดเอสตันอาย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 
อยากดูตูดโดไหม
ดูตูดไหมดูตูดดูตูด คุณมา เดี๋ยวทักทายแค่นี้นะเดี๋ยวพักบ่ายจะกินข้าวให้อยู่บ๊ายบาย